สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้า วันนี้เราคุยเรื่องชีวิตเป็นสุข จากพระธรรมสดุดีบทที่119ข้อที่1ถึงข้อที่7
พระธรรมสดุดีบทที่ 119 ข้อ 1 ถึง 7 บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ผู้ที่รักษาบรรดาพระโอวาทของพระองค์ก็เป็นสุข คือผู้ที่แสวงหาพระองค์ด้วยสุดใจ ผู้ที่ไม่กระทำผิด แต่เดินตามบรรดาพระมรรคาของพระองค์ พระองค์ได้ทรงตั้งข้อบังคับของพระองค์ไว้ ให้เราทั้งหลายปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โอ ขอให้ทางทั้งหลายของข้าพระองค์มั่นคง ในการรักษากฎเกณฑ์ของพระองค์ แล้วข้าพระองค์จะไม่ได้รับความอาย โดยจดจ่ออยู่ที่พระบัญญัติทั้งสิ้นของพระองค์ ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์ด้วยใจเที่ยงตรง เมื่อข้าพระองค์เรียนรู้กฎหมายอันชอบธรรมของพระองค์
พี่น้องครับวันนี้เรามีโอกาสได้เริ่มต้นในการศึกษาพระธรรมสดุดีบทที่119พระธรรมอาจารย์เราจบไปแล้วแต่ว่าอยากจะหยิบส่วนหนึ่งของพระธรรมสดุดีที่ถือว่าสำคัญสำหรับชีวิตของคริสเตียนเราของคนทั่วไปด้วยคือว่าความดีเลิศของพระธรรมพระเจ้า อันนั้นคือสิ่งสำคัญนะครับ เมื่อเราพูดถึงความดีเลิศแห่งพระคำพระเจ้าเนี่ยก็เลยนำมาซึ่งว่าทำไมคริสเตียนเราสอนให้เราที่ใส่ใจกับพระคำของพระเจ้า สอนให้เราศึกษาพระคำของพระเจ้า สอนให้เราจดจำพระคำของพระเจ้า สอนให้เราเรียนรู้จักการใคร่ครวญทำความเข้าใจและนำเอาไปใช้ นะเพราะว่า นอกจากพระคำของพระเจ้าเนี่ย เขาเรียกว่า มันเป็นความดีเลิศนะ พระคำพระเจ้าเป็นเหมือนกับพระธรรม นำทางชีวิต ก็ได้เมื่อพูดตามนั้น นะนั่นความดีเลิศแห่งพระธรรมของพระเจ้าหรือความดีเลิศแห่งพระคำของพระเจ้าเนี่ยมันเป็นคำคำเดียวกัน คำว่าพระคำกับคำว่าพระธรรมของพระเจ้านะครับ ก็คือพูดถึงเรื่องของถ้อยคำพระเจ้าถ้อยคำพระเจ้าเป็นความชอบธรรมอยู่แล้ว นะฮะอันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเรามาเริ่มทำความเข้าใจกันเรื่องของ สดุดีบท119นะฮะมีด้วยกันทั้งหมดต้อง176ข้อ นะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญก็ แบ่งเป็นหมวดหมวดตามพยัญชนะของภาษาฮิบรูเราก็เลยเอามาใส่ตามภาษาไทย นะครับเรามาเริ่มต้นจาก พระคำของพระเจ้าดีเลิศเพราะว่าทำให้ชีวิตของเราเป็นสุข อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นั้นจากที่สดุดี119ข้อ1ข้อ7เนี่ยนะฮะ ไปพูดถึงว่าบรรดาผู้ดีรอบคอบไปทางของพระเจ้าก็เป็นสุขคือ ผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า นะฮะดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ดำเนินตามพระคำของพระเจ้าใช้คำคำนี้ได้หมดนะครับอันนั้นคือสำคัญว่าการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระเจ้าการดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้าการดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าเป็นคำคำเดียวเนี่ยจะทำให้เรามีความสุข คำถามว่าเราจะมีความสุขอย่างนั้นได้อย่างไรนะครับพระธรรมของพระเจ้าเนี่ยดีเลิศแล้ว นะฮะแล้วก็นำมาซึ่งความสุขถามว่าเราจะนำมาให้เป็นความสุขอย่างไรจะนำให้พระคำพระเจ้าเนี่ยก่อให้เกิดความสุขในชีวิตเราได้แบบไหน นะครับนั้น สิ่งที่พระคัมภีร์พูดถึงว่าอันดับแรกเลย เมื่อคนเราเนี่ยได้ฝึกฝนชีวิตตัวเองบนพื้นฐานแห่งพระคำของพระเจ้าเนี่ย สิ่งสำคัญที่เป็นตัวชี้วัดเลยนะ ความดีรอบคอบ นะฮะชีวิตของคนนั้นจะเต็มด้วย เขาเรียกดีรอบคอบ <laughs> ไม่ที่จริงเลยนะดีรอบคอบ เหมือนกับพระเยซูท้าทายคนของพระองค์ว่าทั้งหลาย จงเป็นคนดีรอบคอบ เหมือนพระบิดาของท่านในสวรรค์เป็นผู้ที่ดีรอบคอบ นะครับหลายคนเป็นคนดีนะแต่ขาดการรอบคอบแต่คนที่ศึกษาพระคำของพระเจ้าคนที่ต่างจะเป็นคนดีและก็รอบคอบด้วย ไม่ใช่ดีเฉยๆนะครับถามว่าเขาจะเป็นคนดีรอบคอบบนพื้นฐานพระคำของพระเจ้าได้ไงสิ่งแรกเลยในการศึกษาพระคำพระเจ้าเนี่ย ต้องมีใจแสวงหาพระเจ้า เราศึกษาพระคำของพระเจ้าเพราะเราอยากรู้จักพระเจ้า นะฮะ มันมีความตั้งใจเขาบอกว่าแสวงหาพระเจ้าด้วยสุดใจ การศึกษาพระคำเจ้าเป็นการศึกษาเพื่อจะพบพระเจ้า อยากพบพระเจ้าอันนี้คือจุดเริ่มต้นของการศึกษาพระคำพระเจ้า และเมื่อเราศึกษาพระคำพระเจ้าเกิดความเข้าใจแล้วเนี่ย พร้อมทำตามวิถีของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าเป็นวิถีชีวิตของพระเจ้า ต้องใช้คำพูดนี้ นะฮะและเมื่อเรามาทำเท่ากับว่าเรากำลังเดินตามวิถีของพระเจ้า นี่แหละจะทำให้เราเกิดความรอบคอบและเป็นคนดี ดีงามและรอบคอบเนี่ยนั่นคือสิ่งสำคัญที่ไอ้มองเห็นท่าทีอันหนึ่งในการศึกษาพระคำพระเจ้าเพื่อเราจะนำมาใช้และกลายเป็นคนดีรอบคอบว่ามั่นใจในความชอบธรรมของพระเจ้า ให้เชื่อมั่นว่าถ้อยคำพระเจ้าเป็นถ้อยคำแห่งความชอบธรรม บางครั้งบางคราเราศึกษาโดยที่เราไม่เห็นคุณค่านะ หลายครั้งคริสเตียนก็เป็นแบบนั้นนะศึกษาเราอาจจะมีคำหนึ่งที่ ดูเหมือนดีคือว่าถ้อยคำพระเจ้าเป็นฤทธิเดชทำนองนี้นะ ก็ไม่ได้ผิดอะไรถ้อยคำพระเจ้าเป็นฤทธิเดชแต่สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของถ้อยคำพระเจ้าว่ามันเป็นความชอบธรรม ทุกๆคำของพระเจ้าล้วนจริงและเป็นความชอบธรรม นะครับอันนั้นคือสิ่งสำคัญ และเมื่อเราแสวงหาพระเจ้า เรียนรู้จากพระธรรมของพระองค์พยายามเดินชีวิตตามพิธีทางของพระองค์นั้นเพราะมั่นใจตัวพระองค์เป็นคนชอบธรรม หัวใจสำคัญตัวหนึ่งทำให้เราศึกษาพระคำพระเจ้าดีกว่ามีใจปรารถนาอยู่กับพระเจ้า เราอยากรู้จักพระเจ้าเราอยากดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเพราะเราอยากอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลา ทั้งปัจจุบันนี้และก็อนาคต นะฮะเหมือนดังที่พระเจ้าตรัสว่าจะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปเราก็ปรารถนาจะอยู่กับพระเจ้าเสมอไปเป็นนิจเช่นเดียวกันนั่นก็หนุนใจนะครับนี่คือชีวิตเป็นสุขนั้นเริ่มต้นที่การศึกษาพระคำพระเจ้าด้วยหัวใจหิวกระหายอยากรู้จักพระเจ้าอยากพบพระเจ้าอยากทำตามน้ำพระทัยพระเจ้า บนวิถีทางแห่งชีวิตของพระองค์และอยากอยู่กับพระเจ้าสืบไปจะทำให้เราเป็นคนดีรอบคอบ เหมือนดังพระบิดาของเราเป็นผู้ที่ดีรอบคอบร่วมใจฐานนะครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรหลายในการที่จะเรียนรู้จักพระคำของพระองค์เพื่อ จะมีชีวิตเป็นสุขเราขอบคุณในความรักพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ เมื่อท่านได้อ่านพระคัมภีร์แล้ว ท่านได้รับประโยชน์อย่างไรบ้าง
ข้อคิดสำหรับนี้นะครับ การดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระเจ้าเราจะเป็นสุข เพราะจะได้อยู่กับพระเจ้าตลอดไปเป็นนิจ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนภารกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ